สวัสดีสวัสดี ก็ไปดูแล take care เสด็จแม่มาแล้วนะจ๊ะ ก็ซื้อข้าวซื้ออันนี้ให้ยายแล้วเนาะ ยายบ่น อยาก เสด็จแม่อยากทานอ่อมกบนะคะ วันนี้มีตลาดนัด ก็จะไปซื้อกบ ให้คุณยายสักโลนะ ให้พอหายอยากสักหน่อยนะ ตังคุณสามีให้เมื่อวาน ก็เอ่อก็จะไปซื้อกบ ก็จะไปซื้อกบให้แม่สักโลนึง ก็จะซื้อปลาดุกไว้ให้แม่สักโลนึงนะ เอาอย่างละโลก่อนนะ เดี๋ยวก็จะมา